ที่ เดี๋ยว ชมกันว่าผมมีตัวไหนรุ่นไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับ นะครับวันนี้อยู่กับผมสอศักดานะครับ มาทำการไลฟ์สดนะครับ ในช่วงของช่วงปลายเดือนนะครับช่วงปลาย จะนะครับ โอเค นะครับสัญญาณมาเรียบร้อยคุณผู้ชมทั้งสามสิบ user ที่เข้ามารับชมอย่างรวดเร็ว สักครู่นะครับสักครู่มีสายเข้าแป๊บนึง โอเค นะครับอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจองนะยังไม่ชม <laughs> โอเค สัญญาณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่สาขาอุบลราชธานีนะครับนะสวัสดีทั้ง สี่สิบ ห้าสิบ user ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้วันนี้ผมจะพามาชม All New Fortuner นะครับซึ่งแน่นอนว่าที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้นะครับนะ Fortuner เรามีนะครับที่บอก นะครับมีเข้ามาใหม่กว่าสามสิบคันด้วยกันนะครับตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบัน สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้ถ้าคุณลูกค้ามองหานะมองหานะครับมองหา Fortuner นะครับอยากให้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ท่านจะมีรถให้เลือกเยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นย่อยเลยนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับปีปัจจุบันนี้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาชมนะครับปี สิบหก สิบเจ็ด นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับซึ่งแน่นอนว่าด้านหลังของผมนะครับด้านหลังของผมเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น Fortuner ทั้งหมดเลยทั้งโชว์รูมคือโชว์รูมเนี่ยนะครับซีกเนี่ยทางซ้ายมือผมตัวเนี้ยแบ่งให้ Fortuner โดยเฉพาะเลยนะครับ Fortuner เต็มโชว์รูมไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นรถอะไร เป็นรถครอบครัวที่ขายดีมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่ขายดีมากนะ ผมไม่แน่ใจว่าสัญญาณมันแหลกๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะเจมเช็คสัญญาณหน่อยเจม อ่ะ เหมือนสัญญาณเหมือนผมเดินแบบว่าเหมือน step step เหมือนเออมัน มัน มันช้าลงนะมันช้าลงนะครับ โอเคคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับคันนี้ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะใครใครที่อยากรับชมคันนี้ย้อนหลังนะไปไปดูที่ช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับช่อง YouTube ของรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ สองจุดสี่ ผมผมรีวิวไปแล้วนะครับ สองจุดสี่ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ คันนี้แต่ว่าคันนี้นะครับคันนี้เพิ่งได้มาที่ที่เขาโพสต์โปรยหัวไปแล้วไม่ได้แต่ว่ามันเอาคัน อ่ะ อ๋ออันนี้เอาเพิ่งซื้อใหม่คันนึงเหรอ อ๋อนี่ผู้ชมอันนี้คือ เพิ่ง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 ซื้อนะเพิ่งเพิ่ง ฝ่ายจัดซื้อเพิ่งโอนตังซื้อพอดีเขารถมาส่งแล้วนะครับนี่เทรลเลอร์รถมาส่งแล้วนะครับ นะ สุดๆไปเลยนะครับนี่ อันนี้คือ Black Top นะหลังคาดำเดี๋ยวผมจะคือตอนนี้รถเยอะมากนะครับคุณผู้ชมเอาว่าผมจะพาดูทีละคันทีละคันกันแล้วกันทีละคันทีละคันกันแล้วกันเพราะว่า เนี่ย พอดีมาไลฟ์ช้าหน่อยวันนี้เพราะว่าจะไปนะครับทีมงานเตรียมรถที่จะไปส่งที่สว่างแดนดินนะที่สกลนครนะครับไปส่งวีโก้กับลูกค้าก็ขึ้นสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นสไลด์อ่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกันตีห้าแล้วก็จะไปส่งรถกันที่อำเภอเดชอุดมนะครับโอเค เอาวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Black Top นะครับนะเจ้าอยู่ Black Top นะครับหรือ ชื่อเต็มของเขาก็คือนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ สองจุดแปด ที อาร์ ดี Black Top หรือ Fortuner หลังคาดำนะครับซึ่งเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับซึ่งเป็นตัวที่แพงที่สุดของ Fortuner นะครับก็คือรถใหม่รถใหม่ตอนออกมาตอนนั้นนะครับเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับล้านแปดแสนนะครับคุณผู้ชมหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทแต่แน่นอนว่ามันเป็นมือสองนะครับราคาหายไปประมาณห้าแสนนะครับราคาพิเศษตอนนี้ผมบอกราคาก่อนเลยเพราะว่าแฟนคลับบอกว่าไลฟ์สดให้บอกราคาระหว่างคลิปด้วยเข้ามาก็จะรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคุณผู้ชมนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทประหยัดไปห้าแสนบาทนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อผมพามาดูก่อนว่าความสวยของเขาคืออะไรมีอะไรบ้างนะครับ แต่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาไปแต่งกระจังหน้า TRD มานะครับเขาไปแต่งกระจังหน้า TRD มานะครับ แต่กระจังหน้าติดรถมันจะเป็นแบบนั้นนะครับนะ แบบนั้นอันนี้คือแบบเดิมๆนะครับแต่ตัวนี้เขาไปแต่งเป็น TRD มานะครับหลายคนก็ไปซื้อตัวหนังสือมาติดก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือกระจังหน้า TRD ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของแถมของแต่งที่มาจากศูนย์นะครับเพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปซื้อรถใหม่นะครับพนักงานขายก็จะเสนอ เสนอขายชุดแต่งเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันคือ Fortuner โฉมนี้ก็คือได้รับการพัฒนาและออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกภายในเครื่องยนต์ระบบเกียร์คือใหม่ทั้งหมดเลยก็คือโละ Fortuner แชมป์ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นการเขียนตำนานบทใหม่ของ Fortuner และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั้งรถมือสองเองรถป้ายแดงเองก็ขายดีนะครับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าคุณผู้ชมอันนี้คือความหล่อของด้านหน้าของเขานะครับ อ่ะคือความหล่อของด้านหน้าของเขา ความสวยงามของ Fortuner TRD ผมบอกเลยว่าต้องสุดๆแน่นอนนะครับน้องแอนอีซูโออีซูโอ มีเยอะครับน้องไอมีหลายครับน้องอีซูเดี๋ยวแฟนขับส่งไปเลยอีซูนะแคปสี่ประตูมีครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม แต่วันนี้มาดู TRD กันก่อนนะครับมาดูที่มุมสี่สิบห้าองศานะครับเห็นไหมคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับกระจังหน้าแต่งมาเรียบร้อยนะครับชุดไฟหน้าเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ บี ไอ บี แอล อี ดี นะครับช่วยให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นการขับขี่นี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับนะเพิ่มความสปอร์ตดุดันสวยงามทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืนคุณผู้ชมนะครับ นะและก็ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Black Top ก็คือ นะครับในเรื่องของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับเห็นไหมเป็นล้อแม็กเฉพาะรุ่น TRD นะครับเฉพาะรุ่น TRD บางคนก็ไปแต่งเขาก็จะเป็นเป็นสติ๊กเกอร์สีแดงเวลาวิ่งมันก็จะเหมือนกับรถแข่งนะครับอันนี้แล้วแต่ใครจะไปตกแต่งแต่ว่าล้อชุดนี้คุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกว่าแพงมากนะแพงมากหลายคนตามหาเพื่อจะเอามาใส่รถรุ่นที่ไม่ใช่ TRD นะครับซื้อกันในตลาดน่าจะหลายหมื่นบาทอยู่นะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้คือความ สวยจากโรงงานเลยเขาแต่งมาให้จากโรงงานทั้งหมดนะครับถอยมาดูที่มุมสี่สิบห้าองศาอีกรอบหนึ่ง ท่อนเนี่ยครับคุณผู้ชมท่อนบนท่อนบนที่เป็นตัวหลังคานี่แหละคือที่มาของคำว่า black top หรือหลังคาดำนะครับก็คือเขา wrap สติกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ wrap สติกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมตามมาดูด้านหลังนะครับตามมาดูด้านหลังกัน คือ Fortuner ที่ร้านเรามีเยอะนะครับผมก็จะพาดูทีละคันทีละคันคันนี้อยู่กับตัวท็อปสุดนะอยู่กับตัวท็อปสุดเลย Fortuner หลังคาดำรถใหม่ล้านแปดแสนวันนี้ผมขายอยู่ล้านสองเก้าเก้าประหยัดไปห้าแสนบาทใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับเข้าชมคลิปนี้ไลฟ์นี้อยู่กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปหรือคอมเมนต์คอมเมนต์เก็บคอมเมนต์ไว้นะครับจะได้ไม่ลืมนะครับหรือคอมเมนต์ไว้จะได้ไม่ลืมนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับส่วนใหญ่มีแต่พี่น้องทางบ้านเกิดผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่รับรับชมอยู่ตอนนี้นี่นะครับ ก็คือเจ้า ตัวของเจ้า Fortuner ตัวใหม่ๆเนี่ยนะถ้าไม่นับตัว G ก็คือเขาก็จะให้ประตูหลังไฟฟ้ามา ทุกรุ่นนะครับยกเว้นตัวเริ่มต้นที่มันขายอยู่ล้านล้านสองเก้าตัวนั้นจะไม่ได้ประตูไฟฟ้านะครับประตูหลังไฟฟ้าแต่ตัวนี้ก็ประตูหลังไฟฟ้านะครับเปิดปิดได้จากกุญแจ smart key จากปุ่มกดนะครับแล้วก็จากแผงควบคุมด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับ มันมืดหน่อยไหมไม่มืดนะมาดูด้านในนิดนึง แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันสัญญาณมันจะ delay ไหมฟิว ฟิวสัญญาณมันมันมันช้าไปนิดนึงไหมหรือว่าเหมือนมัน slowly อ่ะ <laughs> คุณผู้ชมนี่ครับภายในของเจ้า Fortuner นะครับก็ตัว TRD นะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือนะตัวภายในเป็นสีดำแดงนะครับเบาะดำนะดำแดงนะครับคือคือเอกลักษณ์ของ TRD ทุกรุ่นจะเป็นโทนสีนี้นะครับแล้วก็ Fortuner นะครับก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเป็นเบาะห้อยตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้าย จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขา ไปติดตั้งพรมกระดุมมาให้อย่างดีเลยนะครับพรมกระดุมเข้ารูปนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับทำความสะอาดได้ง่ายดูแลดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ และต้องบอกว่ามาเป็นมือสองแล้วเนี่ยราคามันสุดคุ้มมากๆนะครับคุณผู้ชมมาดูความสวยเดิมของด้านหลังนะครับคือแน่นอนว่ารถราคารถมือสองราคาเป็นล้านนะครับก็ต้องวัดกันที่ราคาความสวยความเดิมนะครับและสักพักผมจะพาไปดูเลขไมล์นะครับรถเนี่ยต้องสวยเดิมน็อตไม่ขยับนั่นคือ signature การขาย Fortuner ของร้านเรานะครับนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม มันจะมีโลโก้ TRD ได้ไหม มีโลโก้ TRD ด้วยนะ เห็นไหม อันนี้คือโบเขาเตรียมส่งมอบนะคุณผู้ชม คือใครเป็นเจ้าของก็สามารถใส่โบแล้วถ่ายรูปได้เลยนะครับใส่โบแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะ คือความความกว้างความสะดวกสบายของของ Fortuner เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเบาะห้อยถ้าไม่มีคนนั่งเบาะแถวสามนะครับถ้าไม่มีคนนั่งเบาะแถวสาม เราก็สามารถพับขึ้นแล้วก็บางคนที่มี ลูกเล็กเด็กแดงลูกหลานนะครับก็อาจจะซื้อพวกที่นอนพี่นงปิกนิกนะครับมาที่จะให้เด็กๆปูนอนได้เลยนะครับบางคนก็เนี่ยพาเด็กเปิดหนังดูหนังฟังเพลงได้สะดวกสบายเลยนะครับเพราะว่า Fortuner ตัวใหม่มันรองรับรองรับอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธผ่าน T-Connect นะครับระบบโทรศัพท์เครือข่ายพวก iOS Android เนี่ยมันรองรับเชื่อมต่อได้หมดนะครับฉะนั้นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับตอบตอบรับนะเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับของยุคปัจจุบันนะครับ Fortuner ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับในเรื่องของออปชันในเรื่องของ การใช้งานนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับปิดจากปิดจากตัวควบคุมที่ประตูหลังก็ได้นะครับประตูหลังไฟฟ้าเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปดันช่วยเขานะครับเพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติถ้าเราไปดันช่วยมันก็จะค้างมันค้างมันต้องไป reset ใหม่อีกบางคน reset ไม่เป็นก็ว่าประตูเสียนะหลายคนลูกค้าผมซื้อไปนะครับบางทีผมก็ต้องอธิบายให้ฟังในไลฟ์ด้วยนะครับบางทีมาส่งมอบผมก็ต้องอธิบายลูกค้าฟังด้วยเพราะว่าถ้ามันค้างแล้วไปดันช่วยเนี่ยนะครับไปดันช่วยมันก็ต้อง reset ใหม่นะครับโอเคคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็คือนะแอดมินแอดมินช่วยตอบลูกค้าด้วยนะครับแอดมินช่วยตอบลูกค้าด้วยนะครับ Black Top วันนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ได้รับความให้ความสนใจลูกค้าให้ความสนใจเยอะนะครับเพราะว่านานๆจะมาสักทีหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็น Fortuner ตัวธรรมดาที่เรามารีวิวใช่ไหมส่วนใหญ่เป็น สองจุดสี่ สองจุดแปด แต่ว่าตัว TRD เนี่ยนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้มีกันง่ายๆเพราะว่ารถใหม่มันราคาแพงนะครับรถใหม่มันราคาแพง มันก็เลยมีมือสองน้อยเพราะว่าคนซื้อป้ายแดงน้อยใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่ามือสองคันนี้ประหยัดไปห้าแสน แทบไม่ต้องคิดเลยนะครับประหยัดไปห้าแสนหลายคนเป็นห่วงว่า ดอกเบี้ยจะแพงนะครับต้องบอกว่ารถมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ดอกเบี้ยสองบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อปีนะครับนะเริ่มต้นที่สองบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อปีนะครับนะหลายคนก็มาสัมผัสแล้วก็มาซื้อเป็นเจ้าของจับจองไปหลายหลายท่านแล้วนะครับตอนแรกหลายท่านก็ไม่เชื่อว่า จริงหรือเปล่านะ แคปติว่าแคปติว่ายังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่หมดนะแคปติว่าแคปติว่าเรามีจริงๆเราแคปติว่าเรามีอยู่หลายคันด้วยกันแต่วันนั้นเรามาโชว์แค่สองคันนะตัวตัวศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่ก็มีนะครับตอนนี้ราคาก็ขายเอาแต่ทุนแล้วนะครับแต่บอกว่าขายขาดทุนไม่ได้นะเดี๋ยวผิดพรบอีกนะครับ อันนี้คือความหล่อด้านหลังนะครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยนะครับนะ คือแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยหมดแล้วหล่อมาจากโรงงานเลยคุณผู้ชมนี่ TRD Sportivo Sigma โฟร์ นะครับก็คือตัวท็อปสุดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ full time หรือ โฟร์ wheel full time นะครับตัวนี้นะครับ คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ อย่างตัวด้านท้ายเนี่ยคุณผู้ชมอย่างตัวไฟท้ายเองเนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี ที่ออกแบบมาใหม่เนี่ยผมชอบไฟท้ายเขามากเลยนะมันเป็นรูปทรงคล้ายๆกับบูมเมอแรง นะครับเห็นไหม เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนหรือตอนที่เราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะสวยงามมากนะครับมันจะสวยงามมาก โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับพาไปดูด้านในกัน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับรถใหม่ล้านแปดแสนนะคุณผู้ชมหลายคนยังไม่หลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมบอกว่าราคามันแพงกว่าตัวที่รีวิวตัวก่อนหน้านี้เป็นตัวธรรมดานะครับคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบหกนะครับพี่รถปีสองพันสิบหกนะครับปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลนะคุณผู้ชมไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับรถสี่ปีไมล์ เจ็ดหมื่น ซื้อมาแทบไม่ได้ขับเลยซื้อมาจอดส่วนใหญ่นะครับเพราะส่วนใหญ่เองรถกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเดินทางก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อไปกันหลายๆคนนะส่วนใหญ่ก็เป็นรถคันที่สองของบ้านนะครับโดยโดยหลักแล้วนะครับซึ่งภายในของเขาเอกลักษณ์ของ TRD อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือภายในก็จะเป็นโทนสีดำแดงนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของของ Fortuner มาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวแรกๆแล้วนะครับเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวนี้ก็คือมันเป็นการออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมตัวเบาะเองนะครับตัวเบาะเองเห็นไหมตัดเย็บนะครับด้วยวัสดุหุ้มด้วยหนังแท้นะครับด้ายสีแดงนะครับด้ายสีแดงนะครับหนังสีดำแล้วก็ตัวพิงหลังเนี่ยสีแดงสีแดงแดงเลือดหมูนะครับหรือแดงเข้มนะครับออกแบบมาให้เบาะแบบกระชับหลังนะเวลารถคลิกลงคลิกดาวเนี่ยหลังติดเบาะเบาะติดหลังเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นเกียร์บล็อกใหม่ล่าสุดของ Fortuner นะครับเป็นเกียร์บล็อกใหม่ล่าสุดของ Fortuner นะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ถ้าตัวเก่า Fortuner ตัวตัวแรกกับตัวแชมป์เนี่ยนะครับมันจะเป็นสี่ สี่ speed กับห้า speed นะครับ สี่ speed กับห้า speed นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่านะแฟนตัวยงเลยนี่ช่วยอธิบายคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าพอส่งงวดเสร็จโอนไม่ได้ผมไม่เชื่อเพราะมงคลคาร์เซ็นเตอร์ศูนย์มาตรฐานแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยนะไปส่งแบบทั่วไทยเลยจริงๆนะครับนะลูกค้าดูผ่านไลฟ์สดสามารถตัดสินใจได้เลยถ้าโอนจองแล้วผมไปส่งรถรถไม่สวยไม่ต้องซื้อนะครับเราวัดใจกันแบบนี้ไปเลยเพราะว่าเราเองก็มั่นใจนะครับเราเองก็มั่นใจซื้อขายโอนได้ทุกคันซื้อสดซื้อผ่อนได้ทุกเงื่อนไขตกลงกันได้เลยนะครับขอบคุณลูกค้าแฟนตัวยงนะครับแฟนตัวยงนั่นแหละพี่สอชื่อนี้ที่ภูมิใจนะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะโอเคแล้วก็การตกแต่งของเขาเนี่ยนะครับเข้ามาพร้อมกับคาร์บอน Kevlar อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัวไฟหยักจนถึงตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับคาร์บอน Kevlar แต่ว่าตัวนี้ก็คือมันจะออกแบบมาใหม่ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับอย่างตัวคอนโซลเองเนี่ยอย่างตัวจอเองนะคุณผู้ชมนะครับ ราคาราคานะครับล้านสองเก้าเก้านะครับล้านสองเก้าเก้ารถใหม่ล้านแปดแสนคุณผู้ชมประหยัดไปห้าแสนบาทนะครับราคาแทบจะไม่ต้องคิดแล้วราคานี้ราคาเดียวราคาใหม่ราคาโปรโมชั่นทิ้งทวนทิ้งท้ายก่อนที่จะ ปิดยอดเดือนแห่งความรักนะครับคุณผู้ชมอ่าพวกจอพวกเครื่องเสียงเนี่ยออกแบบมาใหม่เลยหลายคนบ่นมากว่าตัว Fortuner Champ จอเล็กใช้งานไม่ถนัดใช้งานไม่สะดวกสบาย Fortuner จัดให้เลยนะครับจัดให้เลยจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้ว นี่จอใหญ่ๆใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับ นะ รองรับการเชื่อมต่อ T-Connect นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ เอ เอ็กซ์ พวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ Navigator เป็นเมนูภาษาไทยใช้งานได้สะดวกสบายใช้งานได้ง่ายมากนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับไม่เจ็ดหมื่นกิโลนะครับรายละเอียดออปชั่นต่างๆจะไม่ได้ลง detail ให้เยอะนะจะดูให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า รถใหม่ออปชั่นเขาก็มีให้อ่านอยู่แล้วนะแต่ผมลง detail เยอะไปเขาก็บอกว่าเขาอยากดูแค่ว่ามันสวยเดิมไหมหลายคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแบบนี้นะครับที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับแต่หลักก็ผมจะพาไปดูความสวยของเขานี่แหละนะครับภายในเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ ผ่อนดาวอย่างไรบ้างนะต้องบอกว่านะครับ Fortuner เองเป็นรถแบรนด์ตลาดนะครับจัดยอดจัดเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากจัดได้เต็มเลยนะครับนะเอามาดูที่เกียร์อีกรอบหนึ่งอธิบายนิดนึงเกียร์นะครับนะมันจะมีเกียร์ธรรมดาด้วยเขาบอกว่าเห็นไหมผมก็ไม่เข้าใจว่าเหมือนลูกค้าแหละเหมือนสัญญาณมันแหลกไง <laughs> นะครับนะคุณผู้ชมก็เลยดีดเข้าดีดออกอยู่นะครับแอดมินตอบด้วยนะตอบพี่ทวีศักดิ์ด้วยนะครับเรื่องการผ่อนดาวนะครับยอดจัดไม่ต้องห่วงนะครับยอดจัดท่วมท้นนะครับจัดได้ยาวสุดแปดสิบสี่เดือนนะครับนะจัดได้ยาวสุดแปดสิบสี่เดือนนะครับสวัสดีพี่จุ้ยด้วยนะครับผมรอเอารอให้พี่เอาชาคิดมาเปลี่ยนเอา Fortuner ตัวใหม่อยู่นะครับนะรออยู่นะครับจริงๆชาคิดชาคิดเอามาขายเถอะครับพี่มีลูกค้าถามเยอะอยู่ นะครับอ่ามันมีมีเกียร์มีเล็บมีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับโหมดขับขี่แบบโหมดสปอร์ตนะครับแบบเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็มีเกียร์มือ paddle shift นะครับ หลายคนบอกว่านะครับ Fortuner Fortuner บอกว่าให้ผมพูดถึงเรื่องของออปชันที่มันเป็นระบบความปลอดภัยหน่อยแน่นอนว่าตัวนี้ออปชันเต็มนะครับออปชันเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก วี เอส ซี Cruise Control ระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส นะฮะก็คือคือระบบความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับรุ่นใหม่เป็นแบบบิดแล้วนะคุณผู้ชม รุ่นใหม่เป็นแบบบิดแล้วไม่เป็นเกียร์ไม่เป็นเกียร์น้อยเหมือนสมัยตัวตัวนั้นแล้วหลายคนบ่นว่าตัวตัวแรกๆที่ Fortuner ออกมาเป็นเกียร์ four ใช้ใช้งานยากไม่ค่อยเข้าใจ นะใช้งานบางที ดึงเข้าดึงออกดึงไม่เป็นเกียร์ four ค้างแต่ทุกวันนี้เป็นแบบบิดแล้วนะคุณผู้ชมแบบบิดแล้วเข้า four low four high ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับ วันนี้พาดูคร่าวๆสำหรับเจ้า ที อาร์ ดี นะครับเจ้า ที อาร์ ดี แต่ว่าผมว่าราคานี้มันน่าจะเร้าใจมากๆนะครับคุณผู้ชม ประหยัดไปครึ่งล้านนะครับประหยัดไปครึ่งล้านแล้วรถ วิ่ง เจ็ดหมื่น กิโล แล้วรถวิ่ง เจ็ดหมื่น กิโล นะครับ ความสวยเดิมของห้องเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับความสวยเดิมความสวยเดิมไม่ต้องห่วงเลยเดิมสนิทจากโรงงานนะครับมาแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับแบบไหนก็แบบนั้นเลย น็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์คมาร์กจุดทุกอย่างเดิมสนิทนะครับไม่มีการแกะการแคะหรือทำสีนะครับ คือนั้นไม่ขยับเนี่ยมันก็การันตีอยู่แล้วว่ารถไม่เคยทำสีไม่เคยเฉี่ยวชนอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมก็จะพาดูซึ่งมันเป็นจุดขายหลักของรถมือสองก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับเนี่ย คันนี้ปีสิบหกนะนะครับปีสิบหก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะปีพศไทยนะครับปีห้าเก้านะครับนี่เครื่องบล็อกใหม่ล่าสุดเลยนะครับภายใต้รหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซี ที นะครับหรือเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับตัวนี้ แน่นอนว่ารถมือสองก็วัดกันเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมวัดกันที่ความสวยเดิมนะครับสวยเดิมไม่น้อยและก็ความคุ้มค่าของราคาวันนี้ผมเอามาจัดให้แล้วนะครับมาจัดให้รับชมแล้วนะครับหวังว่าคงจะถูกใจแฟนคลับที่รอรุ่นนี้อยู่นะครับ หวังว่าจะถูกใจแฟนคลับที่รอรุ่นนี้อยู่นะครับ Fortuner หลังคาดำนะครับราคาสุดคุ้มแล้วนะครับราคาคุ้มมาก นะประหยัดไป ห้าแสน บาทนะครับประหยัดไปครึ่งล้านคุณผู้ชม เงินครึ่งล้านเราทำอะไรได้เยอะเลยนะครับก็ save save ตังไปนะครับสำหรับคนที่มองหารถ Fortuner มือสองนะครับฝากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไว้อีกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับใครอยากได้ Fortuner ตัวไหนแบบไหนยังไง ติดต่อเข้ามาผ่านทางช่องทางเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือทางช่อง YouTube Channel รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือทาง Website นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับก็จะเป็นอัปเดตสต็อกรถเราทั้งร้านเลยที่มีอยู่กว่าสามร้อยคันนะครับที่มีอยู่กว่าสามร้อยคันแต่ตอนนี้ Fortuner มีอยู่ทั้งหมดสามสิบคันนะครับ Fortuner มีอยู่กว่าสามสิบคันใครอยากได้รุ่นไหนทักเข้ามานะครับใครอยากรุ่นไหนทักเข้ามามีงบเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินเราจะให้ข้อมูลและช่องทางการติดต่อช่องทางหนึ่งของเราก็คือตอนนี้เรามีการลงขายรถที่ Lazada ด้วยนะครับผู้ชมนะครับแต่หลายคนผมอธิบายให้หนึ่งนะครับหลายคนแอบสงสัยบอกว่าผมลงขายรถใน Lazada ด้วยกฎของ Lazada เนี่ยเขาไม่ให้ลงราคาเกินล้านนะครับผมก็เลยจะลงเป็นเงินดาวเอานะครับนะ ให้ดูรถดูรูปรถได้แต่ว่าราคาราคามันลงไปจำนวนเต็มไม่ได้นะครับต้องอธิบายให้แฟนคลับเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับสัญญาณอาจจะมี กระตุกบ้างแต่ก็คุณผู้ชมก็ให้ความร่วมมือนะครับให้มารับชมให้กำลังใจนะครับทีมงานไลฟ์สดทีมงานส.ศักดาวันนี้อย่างท่วมท้นนะครับฝากไว้ด้วยกับ Fortuner Black Top หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ราคานี้ ราคาเดียวราคาโปรโมชั่นก่อนที่จะข้ามเดือนแห่งความรักไป นะครับยังทันอยู่นะครับคุณผู้ชมโปรโมชั่นเดือนแห่งความรักยังทันอยู่นะครับดอกเบี้ย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังทันอยู่นะครับ ปาเจโร่สปอร์ตอีลิทสีขาวอ๋อปาเจโร่ตัวตัวพิเศษตัวใหม่ใช่ไหมฮะตัวใหม่ใช่ไหมจริงๆวันนี้มีตีราคาไว้คันหนึ่งนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะเป็นตัว อ่า จี ที จี ที Premium ตัว โฟร์ วิว เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าวไปนะครับ คือรถครอบครัวเนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวก Fortuner พวก มิว เอ็กซ์ พวกอ่า Pajero พวก Everest พวกเนี้ยนะครับตอนนี้มีเยอะมากนะครับโอเค แอดมินคอยตอบลูกค้าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับก็สมมาพาควรนะครับเพราะว่าผมต้องเดินทางต่อ ไปนะนี่ไปส่งรถอีกนะ นี่จะไปส่งรถนะครับ นี่ต้องมีแผนที่จะเดินทางก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราเดินเดินทางส่งรถทั่วไทยนะครับ คืนนี้ก็จะไปส่งรถ เช้าตู่พรุ่งนี้ก็จะไปที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับทีมงานสไลด์ออนก็จะเดินทางนะครับนี่แหละนะครับซื้อขายกันจริงส่งจริงนะครับเรามีอุปกรณ์ครบครันน่าจะเป็นรถสไลด์สองชั้นรถ อะไรรถสไลด์แบบถาดนะครับสามารถส่งตรงถึงบ้านได้เลยนะครับซื้อขายได้ทั่วไทย ซื้อขายได้ทั่วไทยนะทีมงานมงคลเดลิเวอรี่พร้อมส่งให้ท่านนะครับฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ